สวัสดีค่ะ อยู่กับกุ๊กกูนะคะ และเกม Line Rangers ซีซั่นที่สองนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเปิดกาชากันเหมือนเดิมค่ะ ก็นี่นะคะ ก็มี Ranger ออกใหม่ค่ะ New Ranger Release นะคะ ก็มีชื่อว่า Time Traveler James นะคะ หรือว่าเจ้าเจมท่องเวลานะ อยู่ด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็ตัวที่สองเนี่ยเป็นชื่อว่า Super Skater Junko เหรอ ชื่ออะไรอะ จุนโกะ ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะพี่กูอ่ะไม่ได้กะว่าจะมาเปิดกาชา คือหมุนกาชาเนี้ย คือไม่ได้กะว่าจะหมุนหรอกนะ คือกะว่าจะเก็บเก็บเพชรไว้ก่อน แต่ว่าแบบมีน้องเห็นแบบเราเล่นแบบแก๊งเจมไง แล้วเราก็บ่นว่าเฮ้ยแก๊งเจมมันไม่มีตัวตีใกล้เลยอ่ะ แล้วน้องก็บอกว่าตัวเนี้ยตีใกล้ครับพี่ ก็เลย จะมาลุ้นตัวนี้กันนะคะ ทางซ้ายนะคะ เป็นเจม Time Traveler James นะคะ ไปหมุนกาชากันดีกว่า นี่เลย นี่เลย นะเจ้าตัวนี้นะคะที่อยากได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะหมุน สองร้อย เพชร กับกาชาลีเจน ห้าบวกหนึ่งนะ ได้ หกถึงแปด ดาวนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรบ้างอะ แต่แบบรู้สึกลางไม่ค่อยดี <laughs> คือประเด็นคือวันนี้อยากได้แค่ตัวนี้ตัวเดียว เออ ซึ่งแบบไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็มาลองดูกันค่ะ มีอยู่แค่ สองร้อยหกสิบแปด เพชรนะคะ ก็หมุนได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ ลุยเลย มาแล้ว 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 ขอเจม ขอเจมหน่อยเจม เจม เจมไหม เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ อี skater ตัวใหม่ จุงโกะ อ่ะนางเป็นผู้หญิงเหรอ ฉันก็นึกว่านางเป็นผู้ชายนะ แบบสเก็ตบอร์ด skater จุงโกะนะคะ เอ่อ ถือเฟรนช์ฟรายด้วย <laughs> ดู นางถือเฟรนช์ฟราย ใส่หมวกแมว แปลกๆ ไม่ได้อยากได้อ่ะ เออ แต่ก็ได้ตัว ranger ผู้หญิงเพิ่มมาหนึ่งตัวนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นผู้หญิงปะวะ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดของนางนะคะ ต่อเลย โอ้ โรบอท เอ็ดเวิร์ด ไม่อยากได้ อยากได้เจม เอาเจมมา เจม เฮ้ย ได้แซนดี้เฉยเลย ไม่เอา เอาเจม โอ้ย เอ ทีสามสองดีตั้งงั้น เอาเจมอ่ะ ขอเจมหน่อยดิ Princess Alice ตัวนี้ไม่ต้องการเลยนะคะ เพราะว่าเต็มแล้ว Master Master แล้วอะ เฮ้ย ได้มง สรุปว่าเราไม่ได้เจม ตั้งใจจะมากดเจม เอ้ย มีคูปองเหลืออันหนึ่งกด กดเล่นแล้วกัน มีเหลืออันนึงนะ กดไปเลย มีเหลืออันนึงนะคะ กดไปเลยแล้วกันนะ ได้อะไรอ่ะ เพื่อ <laughs> กดทำไม เอาเถอะ โอเคค่ะ เมื่อกี้นะคะ กดไปหนึ่งครั้งนะคะ รีเจนห้าบวกหนึ่งนะ มาดูว่าได้อะไรกันบ้างนะคะ ตัวที่ได้นะคะ มีตัวนี้ ซานดี มีจุงโกะ มีมง มีเอ็ดเวิร์ด แล้วก็มี เอ ที สามสอง ด้วยล่ะ เอามีอลิสด้วยนะคะ เอ่อ มาดู stat ตัวนี้ดีกว่า นี่ scatter จุงโกะนะคะ เอ่อ ไม่ได้บอกว่าเป็นเพศอะไรอ่ะ แต่ดูผมแล้วก็น่าจะเป็นผู้หญิงหรือเปล่าวะ แล้วตัวนี้เป็นความเร็วในการต่อในการโจมตีนะคะ ความเร็วในการโจมตีอยู่ที่ normal นะคะ แล้วก็ move speed เป็น very fast เป็นสาย attack นะคะ หรือเป็นสายโจมตีนั่นเอง ก็ไม่ได้โจมตีหมู่นะ อืม ได้ตัวนี้มาด้วยนะ ไม่เคยได้ เอิ่ม <laughs> ได้แต่ตัวที่ไม่ได้อยากได้ทั้งนั้นเลยอะ ไม่ได้แปดดาวเลยได้เจ็ดดาวมาตัวหนึ่งนะคะ อ่ะ ก็ ก็งั้นๆนะ ไหนเจมฉันละเจม ไม่ได้เจมอ่ะ เซ็งแป๊บ ไม่ได้เจมนะคะ ก็ เฮ้อ เบื่อ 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 โอเค วันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ กับการเปิดกาชานะ ก็ได้ตัวใหม่มาตัวหนึ่งนะ เป็นตัวจุงโกะนะคะ แต่ว่าไม่ได้ตัวเจมส์นะ ก็สงสัยจะไม่ได้แหละ เราก็ยังเล่นแก๊งเจมส์ต่อไปนะคะ กับการตะลุยด่าน ก็เดี๋ยวจะลงให้ได้ดูกันละกัน วันนี้กูลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์จ้า ไปแล้ว บ๊ายบาย